สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ FQ Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ SUV สายลุยจากค่ายญี่ปุ่นที่ถูกพัฒนาให้แข็งแกร่ง ทันสมัยและใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือ Honda Passport รุ่นปี 2026 รถ SUV ขนาดกลางที่เหมาะทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน การเดินทางไกลและสายแอดเวนเจอร์ที่ชอบความอเนกประสงค์ในคันเดียว เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Honda Passport 2026 มาในภาพลักษณ์ที่ดุดันและสปอร์ตมากขึ้นอย่างชัดเจน ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูคมเข้มกระจังหน้าทรงใหญ่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งตามสไตล์ SUV อเมริกันเส้นสายตัวถังดูบึกบึนแต่ยังคงความทันสมัยมือจับประตูและกระจกถูกออกแบบให้กลมกลืนกับตัวรถ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมลุคสายลุย ด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้าย LED ที่ดูเรียบแต่แข็งแรงพร้อมกันชนหลังที่ออกแบบมาให้รองรับการใช้งานหนัก ทำให้พาสปอร์ตดูพร้อมลุยในทุกสถานการณ์ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร Honda Passport 2026 จะให้ความรู้สึกกว้างโปร่งและเน้นความทนทานควบคู่ความสบาย วัสดุภายในถูกปรับให้ดูพรีเมียมขึ้น แต่ยังคงความแข็งแรงเหมาะกับการใช้งานหลากหลาย คอนโซลหน้าดีไซน์เรียบใช้งานง่ายหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งขนาดใหญ่รองรับสรีระได้ดี นั่งสบายทั้งแถวหน้าและแถวหลัง พื้นที่วางขากว้างเหมาะกับการเดินทางไกลพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมีขนาดใหญ่ สามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้ เหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมกลางแจ้ง ในด้านสมรรถนะ Honda Passport 2026 คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน V6 ที่ให้พละกำลังดีอัตราเร่งมาแบบต่อเนื่องขับสนุกและมั่นใจระบบเกียร์อัตโนมัติทำงานนุ่มนวล รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนเหมาะกับทั้งทางเรียบและทางลุย ช่วงล่างถูกปรับจูนมาให้ซับแรงกระแทกได้ดี ขับสบายแม้บนถนนขรุขระพวงมาลัยควบคุมง่ายให้ความมั่นใจแม้ตัวรถจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ ด้านความปลอดภัย Honda Passport 2026 มาพร้อม Honda SENSING ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และระบบเตือนมุมอับสายตาเพิ่มความอุ่นใจให้ทุกการเดินทาง สำหรับราคาของ Honda Passport รุ่นปี 2026 คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 1.7 ถึง 2.1 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก โดยรวมแล้ว Honda Passport 2026 คือ SUV ที่ผสมผสานความแกร่ง ความสบายและความอเนกประสงค์ไว้ได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถคันเดียวที่พร้อมใช้งานได้ทุกวันและทุกเส้นทาง ขอบคุณครับที่รับชม FQ Auto Garage อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ FQ Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ SUV สายลุยจากค่ายญี่ปุ่นที่ถูกพัฒนาให้แข็งแกร่ง ทันสมัยและใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือ Honda Passport รุ่นปี 2026 รถ SUV ขนาดกลางที่เหมาะทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน การเดินทางไกลและสายแอดเวนเจอร์ที่ชอบความอเนกประสงค์ในคันเดียว เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Honda Passport 2026 มาในภาพลักษณ์ที่ดุดันและสปอร์ตมากขึ้นอย่างชัดเจน ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูคมเข้มกระจังหน้าทรงใหญ่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งตามสไตล์ SUV อเมริกันเส้นสายตัวถังดูบึกบึนแต่ยังคงความทันสมัยมือจับประตูและกระจกถูกออกแบบให้กลมกลืนกับตัวรถ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมลุคสายลุย ด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้าย LED ที่ดูเรียบแต่แข็งแรงพร้อมกันชนหลังที่ออกแบบมาให้รองรับการใช้งานหนักทำให้พาสปอร์ตดูพร้อมลุยในทุกสถานการณ์ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร Honda Passport 2026 จะให้ความรู้สึกกว้างโปร่งและเน้นความทนทานควบคู่ความสบาย วัสดุภายในถูกปรับให้ดูพรีเมียมขึ้น แต่ยังคงความแข็งแรงเหมาะกับการใช้งานหลากหลาย คอนโซลหน้าดีไซน์เรียบใช้งานง่ายหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งขนาดใหญ่รองรับสรีระได้ดี นั่งสบายทั้งแถวหน้าและแถวหลัง พื้นที่วางขากว้างเหมาะกับการเดินทางไกลพื้นที่เก็บสัมภา
Hi. Can you please subscribe to my YouTube channel? If you follow, I will post every day. Like and subscribe and have a great day.